ไปครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆไปทดลองนะครับ เผา ใบกล้วยก้านกล้วยที่ แห้งแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ กว่าเขาจะย่อยนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุเนี่ย จริงๆใบกล้วยสามารถนำไปหมักนะครับ ด้วยสูตร วิศวกรรมเมโจโดยไม่ต้องกลับกองได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมทดลองนะว่า ถ้าเกิดว่าเราลัดขั้นตอนเลยครับ เอาเขามาเผาในหลุมศูนย์บาทนะครับทำเป็นถ่านไบโอชาเนี่ยเขาก็จะเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้นครับเพื่อนๆผมก็เลยลองดูเลยครับใบกล้วยเยอะนะครับที่สวนนะครับนี่ครับ ก็เผาเหมือนเดิมเลยครับ จุดจากข้างล่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยๆเติม นะครับเขาลงไปนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ก็ ง่ายดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าผลลัพธ์จะออกมาได้ถ่านหรือว่าได้ขี้เถ้านะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใบกล้วยแห้งสามารถเผาได้นะครับ แสดงว่าฟางแห้งเนี่ยก็สามารถเผาเป็นถ่านไบโอชาได้เช่นกันครับ จากหลุมศูนย์บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ค่อยๆใส่ไปนะครับ เพราะว่าในใบกล้วยก้านกล้วยเนี่ยเขายังมีมวลเขาเรียกว่ามีมวลเนื้อมันอยู่นะครับอ่านะครับ ผมสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนว่าน่าจะเป็นถ่านได้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าใบไม้ที่เราเผานะครับ ก็เป็นถ่านนะครับ แสดงว่าใบกล้วยเนี่ยก็ต้องเป็นถ่านเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็เผาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่ะดูแล้วให้มอดนะครับ เกิดผู้เฒ่าหัวขาวทั้งหลุมเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้น้ำดับนะครับ อ่านะครับ ก็ รดน้ำให้ เปียกชุ่มเลยนะครับ ดูดีๆนะครับ ว่าเขาดับแน่นอนแล้วนะครับ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟเขาจะลุกขึ้นไปข้างล่างนะครับ ก็กลายเป็นขี้เถ้าหมดนะครับ สังเกตดูโอ้นะครับ ก็เป็นถ่านสวยพอสมควรนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทั้ง ก้านและก็ใบนะครับ เป็นถ่านหมดเลยครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับ แต่ด้านล่างน้ำยังลงไปไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราต้อง รด น้ำเพิ่มก่อนนะครับวิธีการนี้นะครับ สรุปคือดีสามารถเปลี่ยนใบกล้วยให้เป็นถ่านไบโอชาได้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ ฝากแชร์คลิปชัดเจนตามวิถีพอเพียงเพื่อเป็นข้อมูลข่าวสารดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ